โอเคขอกราบสวัสดีเพื่อนเล่น Iruna Online ทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ อันนี้ผมจะมาลงความรู้เกี่ยวกับ การเพาะปลูกนะครับเกี่ยวกับเกม Iruna Online ก็ผมจะลงเป็นความรู้ไว้นะครับ เพราะว่าบางทีผมก็ลืมนะ แล้วบางทีไปหาข้อมูลก็ หาจากช่องอื่นก็อาจจะไม่ได้ความรู้ได้ทั่วถึงเรื่องการเพาะปลูกเกี่ยวกับเกม โอเค ก็ วิธีเพาะปลูกนะครับ เราต้องซื้อกระถาง มันเป็นกระถางต้นไม้เป็นกระถางพิเศษเนาะ ซึ่งเราต้องซื้อจากในตัวเกมนะครับใน shop โอเค เกี่ยวกับเกาะเนาะ เมื่อเราเอากระถางมาวางแล้วเนี่ย เราก็สามารถ ปลูกเมล็ดพืชต่างๆได้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดผัก คือผลไม้ พวกข้าวอะไรนี่ก็ เราสามารถปลูกได้เนาะโอเค แล้วผมหาให้ดูเมล็ด ผลไม้เมล็ดผลไม้เนี่ยผลิตจากงาน แปรธาตุนะครับ งานแปรธาตุน่าจะ25หรือเปล่าเดี๋ยวผมออกไปให้ดูนะครับ ก็ใช้เมล็ดแล้วก็น้ำสะอาดนะครับ ก็ผมแนะนำให้ใช้น้ำสะอาดนะ เพราะว่าน้ำสะอาดเนี่ยคือมัน ได้ดีที่สุดเนาะโอเค ก็ จากนั้นอันนี้คือผมปลูกแล้วนะครับ ครบ6วันแล้วเนี่ยก็คือ ผลไม้เนี่ยจะเริ่มออกดอกตั้งแต่วันที่ จนถึงวันที่6นะครับ ทุกๆ6วันเราสามารถเก็บเกี่ยวได้โอเค ผมจะมาเก็บเกี่ยวให้ดู ปึ๊บ เนี่ยนะอันนี้คือ6วันเก็บเกี่ยว คือส้มเนี่ยผมจะพยายามปลูก ของที่มันไม่สามารถ drop ในเกมได้ครับ อย่างบางอย่างมันไม่สามารถ drop ได้นะต้องปลูกอย่างเดียวอย่างส้มเนี่ยคือ drop ได้ มันมีตัว monster ที่สามารถ drop ส้มได้ ผมก็จะถอนทิ้งไปเลยโอเคแล้ววิธีเพาะปลูกก็ ก็มาเพาะปลูกเมล็ดผลไม้วางไป แล้วก็ วางน้ำ สะอาดเป็น1อัน ปั๊บ ปึ๊บ แล้วก็รดน้ำไป โอเค อันนี้ก็จะมีกล้วยมีอะไรนะครับ ก็ถ้าเราอยากได้เมล็ด ผลไม้หรือเมล็ดข้าวเมล็ดอะไรอันไหนเนี่ยให้เรา เก็บวันที่13นะครับ จากนั้นก็ปล่อยยาวเลยถ้ามันสุกอย่างเงี้ยปล่อยยาวให้มันไปจนถึงวันที่20นะครับ เก็บตั้งแต่วันที่13ไปจนถึงวันที่20ก็คือให้มันมีผลไม้แล้วก็ให้มันเหี่ยวเฉาไปทั้งที่มีผลไม้นะครับ แล้วเวลาเราเก็บเกี่ยวตอนเหี่ยวเฉาเนี่ยเราจะ ได้เมล็ดมันมาไว้ปลูกรอบหน้าเนาะ ซึ่งถ้าเราเก็บก่อนมันเหี่ยวเฉาเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้เมล็ดเลยนะครับ เราต้องมาสุ่มหาเมล็ดใหม่ ซึ่งมันก็ ค่อนข้างจะยากเนาะโอเค อย่างกล้วยนะผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถอันนี้ได้หรือเปล่าเนาะ โอเค ผมจะเก็บเกี่ยวแล้วผมจะปลูกใหม่แล้วกันเนาะ กล้วยผมไม่แน่ใจว่าในงานผลิตอาหารเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ผมเลยจะปลูกในอันที่ว่ามันหายากๆเนาะ โอเค แล้วก็น้ำสะอาด2อัน โอเค โอเค เมล็ดผลไม้ต่างๆเราก็สามารถผลิตได้เนาะ จากงานแปรธาตุ ซึ่งส่วนใหญ่พวกอันนี้มันเอาไว้ไปทำในงานอาหารนะครับ ซึ่ง การอัพเวลอาหารบางทีทางรัฐก็คือมันอาจจะใช้พวกผลไม้ที่เราต้อง ปลูกเอาเองเนาะในงานนี้ นี่ครับเมล็ดผลไม้ งานเลเวล9เนาะเวล9ก็เอาจริงๆมันก็ปลูกผลิตได้เลยเนาะพูดถึงอ่ะไม่จำเป็นต้องเวลเพราะว่ามัน1 ถึง 10มันก็ได้ฟรีอยู่แล้วเนาะ เมล็ดผักเมล็ดพืชนะ3อย่างนี้ก็ไปหาผลิตกันได้นะครับ ถ้าใครอยากสายเพาะปลูก โอเคไปแล้วครับผมบาย